เออ แครอทนี่มันดูดีมากเลยนะพ่อหนุ่ม เหมาให้หมดไปเลย บอสครับ คุณอันนาที่เป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรโบราณอยากจะพบคุณนะครับ เครื่องบินของเธอใกล้เข้ามาถึงแล้ว ตอนนี้ฉันแต่งงานแล้วนะ ฉันไม่สนใจหรอก วันนี้เมียฉันจะไปที่โจกรุ๊ปเพื่อเจรจาในการร่วมงาน จัดคนไปดูแลให้เรียบร้อยด้วยล่ะ รับทราบครับบอส โอเค งั้นฉันไปละ แต่จะดีกว่าถ้าเราไม่เจอกันอีก ฉันต้องการจะปกปิดตัวตนน่ะ เดี๋ยวก่อนครับบอส เรื่องตระกูลหลิงเนี่ย มันใหญ่มากนะครับ บอสจะเสี่ยงทำเพื่อเธอจริงๆเหรอครับ พวกนายไม่เข้าใจหรอก ว่าเธอน่ะเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของฉัน ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ฉันทำไม่ได้หรอก เรื่องราวในอดีต เราอาศัยอยู่ข้างถนนกับแม่ ตอน5 ขวบ เธอช่วยฉันกับแม่ให้รอดตายจากความโหดร้ายของฤดูหนาว ตอนฉันอายุ7 ขวบ กองทุนการกุศลของตระกูลหลินช่วยชีวิตฉันจากอาการอาหารเป็นพิษ ตอนฉันอายุ10 ขวบ ฉันได้เข้าเรียนหนังสือด้วยทุนของตระกูลหลิน แม่ของฉันได้ทำงานที่โรงเรียนนั้นด้วย แต่ตอนนั้น ตอนฉันอายุ14 ขวบ แม่ของฉันป่วยหนัก เพื่อไม่ต้องการจะเป็นภาระของฉัน เธอเลยตัดสินใจกระโดดจากตึกชั้น7และทิ้งให้ฉันต้องอยู่คนเดียว ในจดหมายลาการตายของแม่ เธอขอให้ฉันตอบแทนตระกูลหลินด้วย หลังจากนั้นฉันพบว่าบางคนวางยาหลินชินซุน ฉันได้แต่ช่วยชีวิตของเธอด้วยการเพิ่มยาบำรุงไปในซุปให้เธอกินทุกวัน เมียจ๋า ซุปเสร็จแล้วนะ เฮ้ย เออ ทำไมฉันรู้สึกเวียนหัวจัง เมียจ๋า ไม่ได้นอนมาทั้งคืน พักผ่อนสักหน่อยไหม แล้วค่อยไปพบโจกรุ๊ปเถอะครับ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องมาห่วงฉัน นี่เมียจ๋า มันจะไม่ปลอดภัยเอานะ ขับรถไปทั้งอย่างนี้ กินซุปก่อนแล้วกัน ฉันจะขี่จักรยานไปส่ง โอเค งั้นก็ได้ เร็วเข้าไปกันเถอะ ได้ครับผม แปลกจริงๆ อยู่ๆก็รู้สึกดีขึ้นนะ ที่รัก พวกเรามาถึงแล้ว ที่รัก เธอคงเตรียมตัวหนักมากจริงๆ เพื่อการเจรจาในการครั้งนี้ ฮึ เธอดูน่าทะนุถนอมมากเลยตอนที่เธอนอนหลับแบบนี้ หือ นี่เราหลับไปซบหลังของเขางั้นเหรอ รอฉันอยู่ตรงนี้นะ ได้ครับผม ไม่ต้องห่วงนะ เมียจ๋า ฉันได้เตรียมการทุกอย่างไว้ให้เธอแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา เมียจ๋าเกิดอะไรขึ้นเหรอ จางฉวนเป็นเพ่อนายไปสัญญาไว้กับท่านย่าแท้ๆเลย ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้หรอก เกิดอะไรขึ้นในนั้นกันน่ะ ใครกล้ามาทำร้ายเมียของฉัน ไม่พอใจแบบนี้ ไม่ว่าทุกอย่างถูกจัดการไว้ล่วงหน้าแล้วเหรอ ไปหามา ไปหามาเดี๋ยวนี้ ว่าใครมันทำให้เมียฉันไม่พอใจ ไปลากตัวมันมา บอสครับ พบว่าโจชูเป็นผู้จัดการทั่วไปของโจกรุ๊ปที่เล่นงานภรรยาของคุณระหว่างการเจรจาครับ เขาขอให้เธอไปตึกโจกรุ๊ปคนเดียว เพื่อให้เธอไปเจอกับเขาตอนกลางคืนนะครับ ไอ้เวรนี่มัน ไอ้เวรโจขูนี่ มันเป็นใครกันวะ กล้ามาทำให้เมียฉันไม่พอใจ แกไม่ได้ตายดีแน่ ฉันจะสั่งสอนให้แกได้รู้